ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงการคาดการณ์แพ็คนักเตะแพ็คใหม่นะครับที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้นะครับก็จะมีข่าวสารยังไงกันบ้าง มาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับก็มาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือทำการพูดถึงนักเตะแพ็คใหม่ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไป หรือว่าจะมีการถูกเพิ่มเข้ามาใหม่หลังการอัปเดตนะครับเริ่มกันที่แพ็คของ Epic กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับ Epic ล่าสุดนะครับเป็น Epic ของอิตาเลียนลีกกราเดียทุกคนอันนี้นะครับจะอยู่กับเรายาวๆอีก ห้า วันเลยด้วยกันนะครับเพราะว่าจะยังไม่หมดอายุนะทุกคนก็คือจะอยู่กับเราอีก ห้า วันเลยด้วยกันนะครับสำหรับแพ็คของ Epic อิตาเลียนลีกนะครับ และสำหรับแพ็คที่จะหมดอายุก็คือเนี่ยทุกคนเป็น Epic ของสเปนลีก Attacker คนหรือว่าแนวรุกของลาลิกาสเปนนะครับสำหรับแพ็คนี้นะครับจะหมดอายุไปวันพฤหัสนี้หลังการอัปเดตนั่นเองนะครับทุกคนหรือว่าเมื่อเกมเปิดมาวันพฤหัสนะครับก็จะไม่เจอกับแพ็คนี้แล้วนะครับ และสำหรับแพ็คใหม่ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาก็อย่างที่ทราบดีนะครับว่าจะเป็นเหล่าตำนานรูปแบบใหม่ทุกคนหรือว่าเหล่าตำนานใหม่ๆในนี้นะครับที่ เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาในเวอร์ชันล่าสุดนะครับก็อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาให้เปิดกันในเร็วๆนี้นะครับวันนี้ก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าตัวเกมนะครับจะเอาตำนานคนไหนเข้ามาให้เปิดก่อนกันนะครับวันนี้ก็ทุกคนนะครับรอตำนานคนไหนกันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมากันทางฝั่งของ Player of the Week นะครับวันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันสำหรับวันพฤหัสนี้นะครับสำหรับแพ็คของการวนแพ็คอะไรประมาณนี้นะครับก็เรามาดูการคาดการณ์คร่าวๆกันบ้างเลยกันนะครับ สำหรับการคาดการณ์คร่าวๆ คือมีหน้าตาคร่าวๆมาประมาณนี้เลยนะครับในภาพหน้าปกก็คือนำทัพโดยอันโตนิโอโรดิเกอร์ทุกคนและก็เตโอเฮอร์นันเดสนะครับ สำหรับสื่อต่างประเทศในการคาดการณ์มา สิบเอ็ด คนนำทัพโดยเตโอเฮอร์นันเดสทุกคนดูซานวลาโฮวิชนะครับอันโตนิโอโรดิเกอร์ทุกคนแล้วก็มีเอ็ดเวิร์ดนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับก็สมมุติว่าถ้ามาตามนี้จริงๆนะครับทุกคนอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นเลยกันนะครับ ประมาณนี้ทุกคนสำหรับการคาดการณ์คร่าวๆของแพ็คนักเตะนะครับแล้วก็ในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีนะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไอเทมต่างๆทุกคนหรือว่าไอเทมอัพสกิลไอเทมอัพเลเวลนะครับรวมไปถึงการแจกทองฟรีแล้วก็ ไอเทม change deal การเปิดแพ็คฟรีอะไรประมาณนี้นะครับก็คร่าวๆตามนี้แล้วกันนะครับหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Brings it forward.